สนับสนุนโดย
Star Infinity Cosme Drink ครบ สาม คุณค่าผิวสวย
คุณวิทยาครับเห็นบอกว่า กรธที่ย่อมาจากอะไรนะ
กรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
เขากำลังร่างกฎหมายลูกเขาไปปรับเปลี่ยนวิธีพิจารณา ในศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ครับ
คุณก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์ใช่ไหม
ครับไม่
สัมภาษณ์โฆษกของกรธใช่ไหม
ครับ
แล้วคุณเห็นว่าอย่างไร
คือกรณีนี้นะอันแรกจะใช้คำว่าไปปรับเปลี่ยนก็คงไม่ถูก คือเขาจำเป็นต้องร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมา เพราะมา
ก็เปลี่ยนจากของเก่าไง
เพื่อมาใช้กับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไง เพราะรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนไป
เออ
อย่างเช่นกรณีที่เปลี่ยนไป อย่างเช่นกรณีที่ในอดีตเนี่ยมันอุทธรณ์ไม่ได้
อืม
ส่งให้คณะศาลฎีกาชุดใหญ่พิจารณาได้ ถ้ามีข้อเท็จจริงใหม่ข้อมูลใหม่ ใช่ แต่อันนี้มันเปลี่ยนใหม่ เพราะพอรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มันเปลี่ยนใหม่ปุ๊บเนี่ย ตัวร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญก็ต้องเปลี่ยนไปด้วย แต่มันมีหลายจุดหลายหลายจุดที่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะเกิดขึ้น และผมว่าดีด้วยหลายจุดที่เปลี่ยนขึ้น
อ่ะผมขอไล่เลยเพราะว่าเรามีเวลาไม่มากอยากจะถามอาจารย์บรรชัยในฐานะนักกฎหมายด้วย
ครับ
คุณด้วย
ครับ
เขาบอกว่าจะใช้ระบบไต่สวน
อือฮึ
ซึ่งทุกวันนี้ก็ใช้ระบบไต่สวนอยู่แล้ว
ครับ
ถามว่าเขาเน้นว่าต้องใช้ระบบไต่สวนดีกว่าระบบกล่าวหาเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเพราะอะไร
ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับแล้วเท่าที่สำคัญเนี่ย เขามีการพูดจากันว่า ไอ้ระบบกล่าวหาเนี่ยมันใช้เทคนิคแท็กติก
ของทนาย
ของทนายบ้างของกระบวนการบางสิ่งบางอย่างบ้าง
เออ
ของอัยการบ้าง
อ่าแล้วมันทำให้ชนะคะคานกันได้
เออ
โดยไม่ได้
เอาชนะโดยเทคนิค
อ่ามันเทคนิคเนี่ยอาจารย์บางทีเราจะพูดว่าเฮ้ย
อ่า
ทนายมันเก่ง อัยการไม่ธรรมดา
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องเทคนิคของการสู้คดีกัน
หรือพอ หรือบางทีตรงข้ามเลยนะอาจารย์ เอาทำไมอัยการทำสำนวนอย่างนี้ พอทำสำนวนอย่างนี้ส่งไป
อ่า
ศาลท่านก็เลยต้องยก เพราะอัยการสำนวนเขียน
อ่า
ให้อ่อน
เขียนให้อ่อน เขียนไม่ดี
หรือเขียนให้เออ
หรือเขียนเบาไปมันก็จะมีทางตรงข้ามเช่นกัน
คือพูดง่ายๆบางทีไอ้นั่นควรสืบไม่สืบไอ้นี่จะสืบไอ้นั่นไม่สืบไอ้นี่มันที่ซักอย่างนี้ไปซ้อมไว้อย่างนี้มันสารพัดอาจารย์
ครับ
มันเลยทำให้ไอ้ระบบกล่าวหาเนี่ยซึ่ง ในเรื่องของสำคัญสำคัญอย่างนี้เขาบอกเฮ้ยไม่น่าจะมาใช้
ผม
ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยอาจารย์
ผมเข้าใจอย่างนี้ถูกไหมว่าถ้าระบบไต่สวนเนี่ยถ้าผมเป็นผู้พิพากษาหรือองค์คณะ ผมฟังแล้วเนี่ยอยากจะรู้ตรงนี้มึงไม่ถามกันสักทีมึงไม่หาข้อมูลมาให้สักทีนึงเนี่ย ไปหาเอง
ถามเอง
เรียกคนมาถามเองเรียกพยานมาเอาหลักฐานมา ออกคำสั่งศาลเอาหลักฐานชิ้นนี้มาดูซิว่ามันเป็นไงแน่ๆอย่างนี้ใช่ไหมที่ทำได้
ถูกต้องอาจารย์
อืม
คือผมว่านะ
เขาให้ศาลเนี่ยเป็นผู้ค้นหาความจริง
กระบวนการไต่สวนเนี่ยมันจะทำให้ศาลท่านทำเรื่องให้ความจริงปรากฏเนี่ย ได้ง่ายกว่าเรื่องของการกล่าวหา เพราะระบบกล่าวหาเนี่ยศาลท่านได้แต่นั่งฟัง
อืม
ฟังก็กล่าวหากัน แล้วก็ซักถามกัน
เอาละผมเชื่อว่าทั้งคุณวิทเยนอาจารย์เจิมศักดิ์เคยขึ้นศาลในระบบกล่าวหามาแล้ว
อืมอืม อ่าฮะ
ก็รู้ใช่ไหมฮะ
อืม
เวลาโดนซักโดนบี้โดนอะไรเนี่ย
อืมอืม
นั่นคือเทคนิคทั้งสิ้นแต่
แล้วใช้ลูกเล่นจะตอบไม่ตอบจะเลี่ยงไม่เลี่ยงเลย
อา อา อาอาจารย์เห็นแล้วซึ่งระบบนี้ผมเชื่อว่าเป็นระบบที่ดีแล้วให้ศาล
<laughs> อ่า
ซึ่งอ่านสำนวนทั้งหมดแล้ว ทั้งกล่าวหาผู้ถูกกล่าวหาแล้วท่านเป็นคนกลางเฮ้ยไอ้นั่นครบถ้วนไอ้นี่ไม่ครบถ้วนถ้ามันครบถ้วนกระบวนความแล้วเนี่ยมีความจริงที่สามารถจะวินิจฉัยได้แล้ว
ถ้าดีจริงทำไมไม่ทำซะทุกศาลเลยล่ะ ทำไมแต่ทำแต่เฉพาะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งในการเมืองอาจารย์จะตอบผมยังไง
อืม
ผมเห็นด้วยกับอาจารย์เลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเอาระบบไต่สวนเนี่ยมาใช้กับ ศาลอาญาทุกชั้นไม่ว่าศาลอาญาศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา
เราคุ้นเคยไหมศาลเราเนี่ยคุ้นเคยกับเรื่องนี้ไหมผู้พิพากษาเราคุ้นต่อการ ถามเองหาพยานเองหรือเข้ามาดำเนินการเองไหม
ไม่คุ้น
ไม่คุ้น
คุ้นกับระบบกล่าวหานั่งฟังเขาว่ากันมา
ให้เขาหาข้อมูลกันมา
อ่าและ
เรานั่งฟังเอาตัดสินเอา
บางท่านมาอยู่ในองค์คณะของศาลรัฐธรรมนูญก็ดีหรือของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาก็ดี ยังคุ้นกับระบบเดิมๆ
และระบบ ระบบไต่สวนนี่มีข้อเสียไหมเป็นไปได้ไหมว่าถ้าผู้พิพากษา เกิดคิดว่า มันผิดแน่ เวลาหาพยานหลักฐานก็หาแต่ส่วนที่มันจะออกมาว่าผิดแน่มีธงไว้หาพยานหลักฐานเป็นไปได้ไหม
ผมว่าไม่ไม่น่าจะเป็นไปได้นะอาจารย์เพราะแต่ละฝ่ายเนี่ยก็ต้องมีข้อมูลแต่ละส่วนของตัวเอง
อืม
คือถ้าเราผิด ยังไงยังไงข้อมูลมันก็มีถ้าเราไม่ผิด ผมว่าศาลจะไปมัวนั่งหาบอกจะหามันให้ได้หาให้ผิดก็มันไม่ผิดอาจารย์จะไปหาตรงไหน
อีกอย่างหนึ่งอาจารย์ มันก็จะทั้งจำเลยทั้งอัยการทั้งอัยการทั้งทนายต่างก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองในการที่จะเอาหลักฐานมาให้ศาล
ใช่
เออเออ
คือ
ดูอยู่แล้ว
มันมีหลายฝ่ายไม่ใช่ไม่ใช่ศาลคนเดียว
อ่า
คือหลักฐานแต่ละฝ่ายเนี่ยจะว่าไปในชั้นปปชเนี่ยมันก็สู้กันมาจนเกือบละเอียดแล้วอาจารย์
ใช่
อืม
อ่าอ่า
อ้าวตกลงคล้ายๆกับเปาบุ้นจิ้น
อ่า
จันเจ้าไปหาข้อมูลนั้นมาอ่า
อ่า
อ่าใช่ใช่ศาลไคฟงเนี่ยเป็นศาลระบบไต่สวน
อ้าวโอเคคราวนี้อันที่สองเขาบอกว่า
เออ
เขาจะไม่ให้ถอนฟ้องละเอออาจารย์ว่าไง
ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับอาจารย์
อ่า
เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องของบ้านเมืองมันไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง ถ้านักการเมืองหรือข้าราชการร่วมกับนักการเมือง ทุจริตประพฤติมิชอบกระทำผิดต่อกฎหมายกระทำผิดต่อหน้าที่
แล้วพอศาลตัดสินตัดศาลกำลังพิจารณาอยู่
เออ
อัยการไปถอนฟ้อง
เออ
ไม่ได้เที่ยวนี้ถอนไม่ได้
แล้วคนบางคนนี่มันมีเงินมีอำนาจมีอิทธิพลมีตำแหน่ง
เออ
แล้วไปหัวกันกับอัยการบอกเฮ้ย
ถอนเถอะ
ถอนเถอะหรือปปชบางคนบางพวกคดีนี้อัยการไม่ได้ฟ้องแต่ปปชฟ้องเอง
อ๋ออย่างคดีเจ็ดตุลาที่เขากำลังจะบอกให้ปปชถอนฟ้องซะ
อ่า
อ๋อ
ใช่ไหมอาจารย์
เพื่อประโยชน์แห่งความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง ฟ้องไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเพื่อความสมานฉันท์ปรองดองจึงขอถอนฟ้อง
อ้าว
คราวนี้เขาจะ
ก็
ศาลไม่สามารถอนุญาตให้ถอนฟ้องได้ละ
อ่าก็แปลว่าเวลาเรามีอิทธิพลอำนาจทางการเมืองเนี่ยบางทีมันไปครอบองค์กรอิสระบางคนบางกลุ่มบางพ่อบางพวกแล้วได้เสียงข้างมาก
โอ้ โอ้โอ้ ถ้าดีจริงเนี่ยทำไมไม่ให้ถอนฟ้องทั้งหมดเลย
อาจารย์หมายถึงทุกคดี
ทุกศาล เออทำไมทำไมเฉพาะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
คือคดีอื่นๆเนี่ยอาจารย์บางทีมันเป็นเรื่องระหว่างเอกชนต่อเอกชน แล้วมันเป็นเรื่อง เอ่อที่สามารถเพราะกฎหมายกำหนดคดียอมความได้คดียอมความไม่ได้คดีที่ยอมความไม่ได้กฎหมายก็ห้ามถอนนะอาจารย์
อืม
นะฮะก็นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่ง
คือจะเหมารวมไปทุกเรื่องคงไม่ได้แต่สำหรับนักการเมืองเนี่ยห้ามไม่ถอนฟ้องพูดกันเนี่ย
ไม่ได้นะฮะ ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับอาจารย์ถ้าฟ้องไปแล้วต้องเดินไปให้สุด
อ้าว และเขาบอกว่าไม่นับอายุความละอาจารย์ว่ายังไง
โอ้โหอันนี้ผมว่ายิ่งดียิ่งชะงัดมากมันก็เป็นเรื่องเทคนิคเพราะมันมีอายุความสิบปีสิบห้าปียี่สิบปี
อืม
ก็พอเริ่มจะมีคดีพนักงานสอบสวนเรียกหนีมันซะเลยอาจารย์
พอเริ่มถูกกล่าวหาก็หนีแล้ว
เออหรือไป พบพนักงานสอบสวนประกันตัวเสร็จหนีซะเลย
คดีก็นับไปแล้วด้วย
คดีอายุความก็นับไปเสียอาจารย์
โอ้
อ่าฮะ
หรือบางคนเนี่ยหนีก่อนที่อ่านคำพิพากษาพออ่านคำพิพากษาเสร็จหนีเอาง่ายๆยกตัวอย่างคดีคุณทักษิณคดีสองปีที่รัชดานั่นน่ะ
อ่า
คุณวัฒนาอัศวเหม
ก็มีคุณประชา
สมสมชาย ประชา
มาลีนนท์ก็มี
สมชายคุณปลื้ม
อะไรพวกเนี้ย
หนีพอจะอ่านคำพิพากษาหนี
หนีแล้ว
อ่า
แล้วหลายคนหนี แล้วพอหมดอายุความเขาก็มีสิทธิ์จะกลับมาได้
อ่า
เพราะต่อไปนี้หนีเมื่อไหร่ไม่นับอายุความ
อ่า
จบ
อ๋อลาเกศักดิ์เสนาก็กลับมาอะไรต่ออะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่
เพราะหมดอายุความ
ครับ
ครับ
ต่อไปนี้เวลาที่ไม่อยู่ในประเทศ หนีไปอยู่ที่ต่างประเทศนี้หรือว่าหนีในประเทศก็ตามที่ยัง อายุความหยุดไม่นับ
หยุดไม่นับ
แล้วพอได้ตัวมาค่อยนับต่อ
อ่า
อ๋อ
อย่างนี้ได้
เห็นด้วย
เห็นด้วยอาจารย์ดีมากมันจะได้ไม่ทำให้พวกนี้ลอยนวล
เห็นด้วยทำไมไม่ทำซะทุกคดีล่ะ
นะ
คดีอื่นก็ทำว่ากำลังแก้แล้วใช่ไหม
คดี
คดีทุจริตอื่นๆผมว่าเขากำลังแก้อยู่
คดีทุจริตเขาแก้อยู่แล้วนะอาจารย์แต่คดีอาญาเนี่ยมันควรจะมีที่สิ้นสุดของมัน
อ่า
คือคือไม่มีอายุความมันก็มีข้อเสียอาจารย์เพราะบางทีเนี่ยพยานแก่แล้วจะอยู่ได้อีกกี่ปี
บ้าง อืม
หลักฐานต่างๆมันมีเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลามันก็มีมันก็มีข้อเสียของการไม่มีอายุความของมันอยู่เหมือนกัน
มันคดีอาญาขับรถชนคนตายเนี่ยบอกไม่มีอายุความ
อืม
โอ้โหอาจารย์ก็แปลว่าใครเป็นผู้เสียหายใครเป็นผู้ควรจะมาชำระสะสางเสียให้เสร็จสิ
อ่ะตกลงก็ต้องพิจารณาเป็นเรื่องๆไป
อ่า อ่า
คราวนี้เขาบอกว่าเมื่อศาลประทับรับฟ้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ดันหนี ทุกทีเนี่ยเราเคยเห็นเอาคดีอย่างคุณทักษิณ ศาลฟ้องเสร็จเรียบร้อยจำเลยไม่อยู่จำเลยไปอยู่ที่อื่นนี่คดีอื่นๆนะเอ็กซิมแบงก์ก็ดีอะไรต่อมีอะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีหลายคดีที่ตอนนี้ศาลรับฟ้องแล้ว
อืม
แต่จำเลยไม่อยู่
อืม
ศาลก็เลยต้องพับไว้ก่อน
จำหน่ายคดีไว้
จำหน่ายคดีเก็บไว้ก่อน
อืม
ต่อไปนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่ให้เก็บไว้ก่อนละถ้าเป็นเช่นนั้นศาลเดินเลย
เออ
เจ้าตัวไม่อยู่ก็ไม่อยู่ก็ตั้งทนายมาสู้เอาสิถ้าไม่อยู่ไม่อยาก
เออผมว่า
อันนี้ผมเห็นด้วยเลยนะอาจารย์สามารถที่จะดำเนินการรับหลังต่อไปได้ก็คือ
อยู่ก็
เมื่อคุณหนีไปแล้วก็ยังให้ให้โอกาสเขานะวิธีการใหม่นี่ก็คือเขายังตั้งทนายมาสู้แทนเขาได้
อืม
ซึ่งปกติคดีอาญาถ้าไม่ใช่นัดสำคัญสำคัญเนี่ยจำเลยเองก็ไม่ได้ไปเองทุกครั้งหรอกถูกไหมอาจารย์
ก็ขอพิจารณาคดีลับหลังได้
อืมขอรับหลังก็ให้ทนายไปสู้แทนไป
ผมเห็นด้วยอาจารย์เพราะอะไรครับเวลาดำเนินคดีคดีไปเสร็จเรียบร้อย หนี แล้วก็คดีนี่ตามหลักกฎหมายก็ต้องจำหน่ายคดีชั่วคราว
อืม
เพราะไม่มีจำเลยเนี่ยอาจารย์
อืม
หรือไม่ได้ตัวจำเลยมาฟ้องคดีเนี่ยอาจารย์มันต้องจำหน่ายคดีชั่วคราวไป
อืม
แล้วคดีก็คาอยู่งั้นนะแล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ จะได้ตัวจำเลยมา
แล้วคนพวกนี้บางทีเอาเปรียบด้วย ตัวเองไม่อยู่ดันฟ้องคนอื่น ฟ้องคนอื่นเสร็จมีทนายไปเดินเดินเรื่องฟ้อง
แต่ไอ้คดีนี้ที่คาอยู่
ตัวเองเป็นจำเลยต้องหยุด
ปล่อยให้ลอยไว้
เออปล่อยให้ลอยไว้แต่พอเวลาตัวเองเป็นโจทก์ตั้งทนายไปฟ้องคนอื่นเขา
เออ อ่า
และจำเลยหรือคนที่ถูกฟ้องจะบอกว่ามึงเสียหายตรงไหนก็ถามไม่ได้เพราะตัวไม่อยู่
อืม
แล้วก็เดินคดีก็เดินไปเรื่อยๆ
เหมือนกันต่อไปนี้ผมว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาที่แก้ใหม่เนี่ย แปลว่า ถ้าประทับรับฟ้องแล้ว ก็เดินกันต่อไปแกจะมาหรือไม่มาจะหนีในเรื่องคดีใดก็แล้วแต่ คดีนี้เดินต่อไป
อ่ะ เห็นด้วยอันนี้ก็เห็นด้วยอีกนะ
เห็น เดินต่อไปจนจบจนกระทั่งตัดสิน
อ้าว คดีศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองปี สี่สิบ รัฐธรรมนูญ เป็นศาลเดียว และจบ
อ่า
เพราะมีเหตุผลของมันบอกว่าเนื่องจากนักการเมืองเนี่ยถ้าไปทีหลายๆศาลเนี่ยมันจะยืดยาวพอยืดยาวแล้วเนี่ยความเสียหายของบ้านเมืองจะเยอะเพราะว่ายังไม่สิ้นสุดก็ต้องถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์เขาก็ทำงานต่อเขาก็ทำความเสียหายในบ้านเมืองต่อไปเรื่อยๆ ก็เลยเอาศาลเดียว เอาศาลเดียวเนี่ยก็ไม่ใช่เอาศาลต้นเอาศาลท้ายเลยเพราะยังไงไงก็ตาม นักการเมืองเนี่ยศาลต้นมันก็ไปอุทธรณ์มันก็ไปฎีกาอยู่ดีก็เอาฎีกาเลยแล้วเอาฎีกาองค์คณะให้ใหญ่ด้วย
เก้าคน
เออเป็นองค์คณะเรียกว่าผู้พิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
คัดเลือกกันมา
คัดเลือกกันมาเรียกว่ายังไงก็มันก็ต้องถึงฎีกาก็เอาฎีกาเลยทีเดียว แต่รัฐรัฐธรรมนูญปีห้าสิบก็ให้เขาเอาละถ้าอยากอุทธรณ์อุทธรณ์ได้แต่เฉพาะ ข้อเท็จจริง ที่เปลี่ยนไป
หรือมีข้อมูลใหม่
ถัดออกมา อ่าหรือมีข้อมูลใหม่แต่ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันดันบอกว่าอุทธรณ์ได้ทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย และก็เลยกลายเป็นสองศาลพูดง่ายๆไปอุทธรณ์ได้
อืม
เที่ยวนี้เนี่ยเขาบอกว่า เมื่อรัฐธรรมนูญบอกให้อุทธรณ์ได้แต่ระหว่างอุทธรณ์ถ้าตัวจำเลยไม่อยู่ ตัวเองหนีไปก่อนศาลฎีกากูติดคุกกูไปแล้วหนี
ให้ให้ทนายอุทธรณ์
เออ
และให้ทนายมาอุทธรณ์
อ๋อหลบไป ที่ ปลอดภัยโล่งโจ้งแล้ว
เอออย่างนี้ได้ไหม
อันนี้ผมผมเห็นดีด้วยกับที่เขาจะเปลี่ยนเลยนะอาจารย์
ว่า
เพราะทีแรกเนี่ยเราเห็นรัฐธรรมนูญฉบับเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาอนุญาตให้อุทธรณ์ได้เรื่องก็จะยาวแต่คราวนี้อุทธรณ์ได้แต่ผู้อุทธรณ์ต้องอยู่ต้องมายื่นอุทธรณ์ด้วยตัวเอง
เออเออ แปลว่าศาลตัดสินลงโทษจำคุกแล้วสิบปีสิบห้าปีแกอยากจะมาอุทธรณ์
ก็หนีไม่ได้ไงต้องอุทธรณ์
เขาให้อุทธรณ์ แต่แกต้องมาฟังหรือฟังแล้วจะหนีไปก็ตามแกก็มาอุทธรณ์ไม่ได้
มันยุติธรรมดี
เออ
ไม่อย่างนั้นเนี่ย กูจะเล่นเอาเปรียบท่าเดียว
เออเออ
พอมึงอัดมึงมึงตัดสินว่ากูผิด
เออ
กูไม่อยู่ กูมีช่องกูส่งคนไป
อุทธรณ์
อุทธรณ์
เออ
ไปเล่นงานมึง
เออ
เออว่ามึงไม่ถูก
เออ
แต่ตัวกูไม่สู้หน้าแล้วถ้ากูชนะกูกลับ
เออ
แต่ถ้ากูแพ้กูไปเลย
แล้วก็เออแล้วศาลเดียวก็ถูกโจมตีกล่าวหาบอกเฮ้ยศาลเดียวมันยุติธรรมที่ไหนวะ เอาธรรมเป็นที่ยุติยุติธรรมอะไรกับผม
เออ
เออ
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเขากำลังจะแก้กฎหมายให้ผู้พิพากษาที่เป็นองค์คณะแต่ละคนเนี่ย จะห้าคนเก้าคนอะไรก็แล้วแต่นะแต่ละคน วันที่จะมาประชุมเพื่อที่จะพิพากษาวันไหนเนี่ย ทุกคนต้องทำคำพิพากษาส่วนตัวคือความเห็นส่วนตัวมาเรียบร้อยเลย ว่าผมนายเจิมศักดิ์เห็นอย่างนี้วิทยเยนเห็นอย่างนี้คุณเห็นอย่างนี้ แล้วอันนี้เนี่ยสามารถจับต้องได้ชัดเจนว่าใครเห็นอย่างไรดีไหม
ดีอาจารย์เพราะว่าถ้าเราให้มีคำพิพากษากลางออกมาก่อนเนี่ยเวลาที่เราสมมติผู้พิพากษาท่านจะเขียนพิพากษาส่วนตัวที่จะรู้สึกว่าอืมมันไม่เหมือนเพื่อน
เออ
มันเหมือนเห็นกันบ้านเพื่อนแล้วอะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยต่างคนต่างไปเขียนมาจากบ้านทุกผู้พิพากษาทุกท่านมีความเป็นอิสระมีความเป็นปัจเจกของตัวเองก็เขียนมาแล้วพอเขียนมาเสร็จก็ค่อยเอามาดูกันที่ประชุมอ่า
หงายไพ่ มาหงายไพ่กันตรงนั้น
ผมว่าดียุติธรรม
พอหงายไพ่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดูว่าเสียงส่วนใหญ่เนี่ยลงมีความเห็นว่าลงโทษหรือว่ายกฟ้อง
ครับ อืม
อืม
ถ้าเห็นว่ายกฟ้องเหมือนกัน ห้าเสียง ลงโทษสี่เสียงก็ว่าไปแล้ว
ผมยังคิดว่าต้องมีอีกขั้นตอนหนึ่ง
อ่าอ่า
ผมไม่รู้กฎหมายจะเขียนไหมเปลี่ยนใจได้
ให้เปลี่ยนใจได้เหรออาจารย์ อ้าวอย่างนี้ก็คิดมาจากบ้านแล้วมามีถูกโน้มน้าวทีหลังล่ะ
อ้าว ผมไม่เห็นประเด็นนั้นน่ะผมไม่ทันได้เห็นน่ะ
อืม
ผมเป็นคนแฟร์มากเลยผมไม่เห็นประเด็นนี้ลืมคิดประเด็นนี้ผมเขียนมาแล้วว่า เขาผิด แต่พอมาฟังเพื่อนผู้พิพากษาอีกตั้ง เจ็ดแปด คน เขาเห็นประเด็นขึ้นมาเออใช่ ผมเห็นด้วย ผมก็สามารถที่จะโหวตได้ว่าไม่ผิดก็ได้เปลี่ยนใจแล้วผมก็จะบอกท้ายคำของผมไปว่าผมได้เปลี่ยนใจหลังจากที่ผมเห็น
เปลี่ยนใจ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะต้องให้คนทั่วไปได้ทราบด้วยว่าคำพิพากษาที่ท่านนั้นเขียนมาจากบ้านเนี่ยเขียนว่าอย่างไรแล้วหลังจากนั้นค่อยมาต่อท้ายคำพิพากษาเดิมว่า
คืออะไร ถูกต้อง
เมื่อได้ฟังแล้วเปลี่ยนเป็นยังไง
ประเด็นนี้ เพราะเป็นมนุษย์นี่ครับย่อมไม่ได้คิดไม่ได้ ไม่ได้หยิบเอาประเด็นไหนมาพิจารณาเมื่อพิจารณาแล้วเออใช่
อืม
เราก็แฟร์มากเลย
อืม
แต่ต้องมีคำพิพากษาส่วนตน
ใช่ไหม แต่ต้องมีส่วนตนก่อนอย่างนี้ผมเห็นด้วย อา
เออผมว่าตรงไป่ตรงมานะ
ครับอ้าว
ผมผมว่าการแก้ไขปรับปรุงครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการแก้ข้อบกพร่องและเป็นการแก้ข้อโจมตีในอดีต
และทำไมมันมีข่าวออกมาด้วยว่า ควรจะเพิ่มเงินให้กับองค์กรอิสระซึ่งผมงงเลย ไอ้งานที่เขาออกมาแถลงเนี่ยมันโผล่มาได้ยังไงจะมาเพิ่มเงินเดือนให้กับ เขาเรียกอะไร
ปปช
ทั้งปปชทั้งเอ่อพวกองค์กรอิสระทั้งหลายกรรมการองค์กรอิสระทั้งหลายบอกว่าเงินเดือนมันน้อยไปเนี่ย
กกต
แต่อันนี้มันคนละเรื่องกันผมเข้าใจว่าวันที่กรธท่านรับฟังความคิดเห็นจากจากกลุ่มผู้ที่มาแสดงความคิดเห็นเป็นร้อยท่านเนี่ยกลุ่มเหล่านั้นเนี่ยมาจากองค์กรอิสระที่หลากหลายไงอาจารย์
อืม ก็เลยมีคน
อ๋อ
ก็เลยมีคนเสนอความคิดเห็นซึ่งจริงๆมันไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้หรอก
ผมจะบอกให้ในฐานะที่ผมเนี่ยเคยเล่นงานองค์กรพวกนี้ที่แอบขึ้นเงินเดือนตัวเองมาแล้ว
เขาก็ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเงินเดือนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกฤษฎีกาของฝ่ายบริหารคือฝ่ายคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาขึ้นได้อยู่แล้วไม่ต้องไปเกี่ยวกับกลทไม่ต้องไปเกี่ยวกับกับองค์
เขาขึ้นให้ได้อยู่แล้ว
เขาขึ้นให้ได้อยู่แล้วโดยออกเป็นพระราชกฤษฎีกาและเวลาเขาจะออกเป็นพระราชกฤษฎีกา เขาก็จะต้องชั่ง ว่าองค์กรอิสระทำงานระดับนี้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิระดับนี้เทียบกับ หน่วยงานอื่นคณะรัฐมนตรีก็ดีหรือปลัดกระทรวงก็ดีหรือเทียบกับสภาก็ดีเทียบกับตุลาการก็ดีแล้วเนี่ย ชั่งแล้วมันเป็นยังไงมันจะเขย่งกันมากเขย่งกันน้อยอย่างไรถ้าที่อื่นขึ้นเราก็ควรจะต้องขึ้น เขาดูภาพรวมทั้งหมด ถ้าไปนั่งถามตัวเองทุกคนมันจะบอกว่าผมควรขึ้นเงินเดือนทั้งสิ้นกูงานหนักมากเลยอยากอยากเพิ่มมากเลย
เออ
มันจึงขึ้นเงินเดือนตัวเองไปไงเล่าที่ผมเล่นงานไปแล้วจำได้ไหม
อ้าว อ๋อเคยเล่นงานมาแล้วนี่นะ
อ้าวก็ล่อปปชจริงๆแล้วมีทั้งศาลรัฐธรรมนูญด้วย
ผู้ตรวจ
มีทั้งผู้ตรวจการแผ่นดินด้วยโอ้ยแอบขึ้นเงินเดือนตัวเองกกตด้วย
โอ
ต้อนนั้นอ่ะพอเห็นศาลรัฐธรรมนูญขึ้นขึ้นกันใหญ่เลยขึ้นตัวเองผมก็ล่อซะเรียบร้อยสมัยเป็นสวนั่นแหละครับ
อ่ะ ครับ เอา
เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยผมเลยบอกว่าอย่าไปใส่ใจไอ้ประเด็นนี้
เอาละ
ครับ
นะครับอ้าว
แต่เรื่องอื่นดีอ่า
เอาไว้เรื่อง
คำถามคำถามสุดท้ายได้ไหม
ว่า
ทำไมคุณทักษิณมีอิทธิพลขนาดนี้เหรอจึงต้องแก้ กฎหมายเก่า นี่นะกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยอุดประเด็นทักษิณที่ทำพิษไว้เยอะแยะเลย เห็นไหมฟ้องแล้วก็หนี
ผม
อ่าอ่าอ่า
<laughs> อ่าใช่ว่าว่าที่เราไล่ๆมาเนี่ยผมนั่งนึกเลย
อาจารย์
นับอายุความก็ยังนับต่อเนื่องอยู่
อ่าอ่า
มันควรจะหยุดอายุความไหม ใช่ไหม
อืม
ผม
เออ
ผมคิดอย่างนี้อาจารย์คือถ้ามันไม่มีปัญหามันก็ไม่ต้องมีกฎหมายคือกฎหมายมันออกมาเพื่อแก้ปัญหาพอเมื่อมีปัญหาเมื่อมีคนสร้างปัญหาก็เห็นปัญหาก็ออกกฎหมายเป็นเรื่องปกติเหมือนคดีแม่ชม้อยอาจารย์จำได้ไหม
อ่าอ่า
แต่ก่อนเลยไม่ยังไม่มีพรบเรื่องไอ้ แชร์ลูกโซ่เลยพอมีเรื่องแม่ชม้อยก็เลยต้องออกแชร์ลูกโซ่มาไม่ได้เพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับแม่ชม้อยแต่เพราะมันมีปัญหาจึงต้องมีกฎหมาย
แหม
อ๋อ
นี่เขาอธิบายแล้ว <laughs> เดิน
สุดยอดเลยนะแสดงว่าเมื่อมีคน มีพฤติกรรมที่ เปลี่ยนไปและคนอื่นอาจจะเปลี่ยนตาม
อืม
กฎหมายก็ต้องปรับเปลี่ยนให้ทันกับพฤติกรรมอันชั่วร้ายของคนที่อาจจะเกิดขึ้น
ถูกต้องอ่า
ใช่ไหม
ครับ
อ้าวทางนั้นวันนี้ลาท่านผู้ชมเราถอนพิษเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม ขอบคุณครับนะ
ครับสวัสดี
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ